สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมUDomchai Kus นะครับ วันนี้เราได้หอยนางรมมาจากกระชังนะครับวังยศไปเอามาเมื่อเช้านี่ ดูหอยหน่อยอุ้ยกี่ตัววะเนี่ยประมาณ10 11ตัว
ได้
เราจะ
อืม เดี๋ยว
อันนี้ซีฟู้ดนะครับ
หวานมันไหมหวานมันไหมครับ
เดี๋ยวเราจะลอง
มุ่นกลองมัน
เรียกอะไร วาซาบินะครับ ฮึบ วาซาบิกับ โซยุ
มาลองซื้อไหมลูก ลองซื้อไหมลูก ไม่
ดีโอเคขอบคุณครับ
ด้านนั้นง่วงว่ะ